เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม FC Mobile เช่นเคยครับอยู่กับผม Mamoru นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอก trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการเล่นลงแรงนะครับผมว่าเราใช้ท่าอะไรดี เราคลึงบอลเราจ่ายบอลจังหวะไหนอะไรยังไง ท่าไหนใช้แล้วโกง ใช้จังหวะไหนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ไปลุยกันเลยครับ let's go สิ่งแรกนะครับในแรงสูงๆที่เขาใช้กันและก็มีทักษะในส่วนนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการคลึงบอลเนี่ยครับการคลึงบอลเป็นคือเอาจริงๆนะเราไม่จำเป็นต้องคลึงทั้งเกมแบบโชว์เหนือโชว์อะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับคลึงบางจังหวะ ที่เราแบบ มีโอกาสในการคลึง บางทีเราคลึงเยอะไป เขาก็จะตัดบอลได้เร็วนะครับ เราต้องคลึงในจังหวะที่ ตัวเราอะอยู่โล่งๆนะครับผม เทคนิคว่าทำยังไงให้เราสามารถกดปุ่มตรงเนี้ยได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็จะเวลาส่งนะ สมมุติว่าเวลาผมส่ง ผมก็จะกดรอเลย2ครั้งปุ๊บมันก็จะคลึงได้เลย นะครับ มันก็จะคลึงบอลได้เลยครับผม เราส่งไปกดตึกตึก2ครั้งครับผม นี่เราก็คลึงบอลได้เลยครับ ตึกตึกนี่ครับมันก็กดให้มันชินๆครับผม ให้มันชินๆอะไรวะกดให้มันชินเข้าไว้ก็ตึกตึกเนี่ยครับ2ครั้ง ตึกตึกโอเค ตัวไหนพิ้วๆมันก็จะพิ้วมากครับผม เนี่ยเรารอนะครับแทงอะไรเงี้ยนะ ท่า skill ที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งค่อนข้างโกงเลยนะครับผมก็คือท่าเนี่ยครับเนี่ยอะไรนะ นี่ครับท่านี้เลยครับท่าเปลี่ยนเลนนะครับผมท่าเปลี่ยนเลนก็ใช้นักเตะที่มี skill 4ดาวขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะ โอ้ท่านี้โคตรโกงเลยนะเอาจริง เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านี้ผมบอกเลยว่าใช้ดีๆเนี่ยพลิกเกมได้เลยครับ บางครั้งเราก็อาจจะโยกหลอกนะครับ โยกหลอกเพื่อที่จะแทงต่อ โยกหลอกที่จะหลบหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับผม แล้วก็ท่านี้ก็ดีนะครับเนี่ยท่าเนี่ย ฟิป ฟิปกับหลังเงี้ยนะฟึบ ฟึบ มันเหมาะกับอะไรครับ มันเหมาะกับคนที่เล่นปีกครับ ผมว่าท่านี้ค่อนข้างโกง เดี๋ยวผมเริ่มใหม่ให้ดูครับ เวลาเรามาอย่างนี้นะปุ๊บ ฟิปกลับมาครับเนี่ย เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลับตัวให้ยากครับผมเราฟิปกลับมาได้เลย เดี๋ยวผมเริ่มใหม่ให้นะครับ สมมติเราแทงให้ปีกครับ ปีกเราวิ่งยาวๆ สมมติว่ามันแทงมาแทงมา ฟึบ ฟิปกลับมาแค่นี้ครับกองหลังงงครับแล้วก็ปั่นนะเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าท่านี้โคตรโกงนะ หรือบางทีเราเอาไว้โยกหลอกอะไรเงี้ยได้นะเหมือนกันนะ และอีกท่าหนึ่งนะเนี่ย ฟึบ ฟึบเนี่ยนะฟึบนี่เลยผมบอกเลยว่าอึ๊บโอ้โห หาย หายเลยนะแบบเนี้ยฮึบ ฮึบอย่างนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรโกง